สำหรับขั้นตอนการเปิดแฟ้มงานจากดิสก์นะครับ ให้เข้าโปรแกรม Microsoft Office Word 2007 ก่อนนะครับ คลิกเมาส์ปุ่ม Start คลิก All Program เลื่อนหา Microsoft Office แล้วก็คลิกที่ Microsoft Office Word 2007 เมื่อเข้าสู่หน้าต่างโปรแกรมแล้วนะครับ ให้คลิกที่ปุ่ม Office Button คลิกคำสั่งเปิด หลังจากนั้นนะครับก็ให้เลื่อนหา Drive นะครับที่เราเก็บข้อมูลไว้ ในที่นี้นะครับตัวอย่างเราเก็บไว้ที่ Drive F นะครับ เลื่อนหาโฟลเดอร์ที่เก็บแฟ้มเอกสารนะครับ คลิกที่โฟลเดอร์นะครับ หลังจากนั้นนะครับจะปรากฏชื่อแฟ้มเอกสารนะครับที่เราสร้าง คลิกแฟ้มเอกสารแล้วก็ คลิกคำสั่งเปิด ก็จะได้งานที่เราสร้างขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นวิธีที่1นะครับ เดี๋ยวปิดโปรแกรมก่อน วิธีที่2นะครับ คลิกขวาที่ปุ่ม Start นะครับ เลือกคำสั่ง Open Windows Explorer นะครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อเข้าสู่หน้าต่าง Windows Explorer แล้วนะครับ ให้เราเลือก Drive นะครับ ที่เราสร้างงานไว้นะครับ เลื่อนหาโฟลเดอร์นะครับที่เราเก็บแฟ้มเอกสาร คลิกโฟลเดอร์นะครับ จะปรากฏชื่อแฟ้มเอกสารนะครับที่ฝั่งหน้าต่างด้านขวามือ ของ Windows Explorer นะครับ ดับเบิลคลิกแฟ้มเอกสารนะครับ ก็จะสามารถเปิดแฟ้มเอกสารขึ้นมาได้เช่นกันนะครับ